สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด จากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอประวัติวัดท่าสายโทรเลขนะครับ มีสมาชิกกลุ่มดังนี้นะครับ นายคเนศ อุไรวรรณ
นางสาวจินจุฑาใจดี
ผมนายสถาพร ศรีออน
และดิฉันนางสาววรรณาแสนชนะอาชาค่ะ
วัดแห่งนี้มีความเก่าแก่พอๆกับหมู่บ้านแห่งนี้ ก็คือมีอายุประมาณ 150 ปีนะครับ เมื่อครั้งอดีตสถานที่บริเวณแห่งนี้เป็นป่าทึบ ไม่มีผู้คนอยู่อาศัย จนกระทั่งมีการอพยพของผู้คนที่ไม่ทราบหลักฐานที่มานะครับ ได้มาตั้งไร่มันและโรงงานยาสูบที่นี่ หลังจากนั้นเมื่อมีการขยายตัวของชุมชนและผู้คนมากขึ้น จึงได้มีการสร้างวัดและหมู่บ้านนี้ขึ้นมา เมื่อครั้งอดีตสถานที่บริเวณแห่งนี้ ได้มีการติดตั้งเสาสายโทรเลขของสหภาพเมียนมาและรัฐบาลไทย จึงทำให้เป็นต้นเหตุที่วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดท่าสายโทรเลขนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะจินจุธาใจดีนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดท่าสายโทรเลขนะคะ วัดนี้เป็นวัดที่มีการผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรมเข้าด้วยกันนะคะ อย่างเช่น เสาหงส์ที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ ได้รับวัฒนธรรมมาจากชาวมอญนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และเป็นตัวแทนมาจากพระพุทธเจ้าค่ะ
วัดท่าสายโทรเลขนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด 12 ไร่ มีอาคารที่สำคัญอยู่ 5 แห่งค่ะ อาคารแรกนะคะก็คือศาลาการเปรียญค่ะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2518 ถึงพ.ศ. 2522 ค่ะ ใช้ในการประกอบพิธีศาสนาที่สำคัญต่างๆค่ะ อาคารแห่งที่2นะคะก็คือกุฏิวัด ซึ่งใช้ในการจำวัดของพระภิกษุและสามเณร มีพระภิกษุทั้งหมด 10 รูป แล้วก็มีสามเณรอีก 10 รูปค่ะ รวมทั้งหมด 20 รูปค่ะ อาคารแห่งที่3นะคะก็คือศาลาอเนกประสงค์ ใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆทางศาสนาและทางชุมชนค่ะ เช่นทำรถแห่เทียนค่ะ อุโบสถนะคะ ใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาของพระสงฆ์สามเณร เช่น ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น บวชนาค เป็นต้น
อันดับสุดท้ายนะครับก็คือเจดีย์ สิ่งที่ทำให้เจดีย์แห่งนี้แตกต่างจากเจดีย์อื่นๆ คือการเป็นศาสนสถานที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิด ซึ่งแตกต่างจากสถาปัตยกรรมแบบปิด ตรงที่ว่าภายในสามารถเข้าไปได้ ภายในยังประดิษฐานพระพุทธรูปสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสี ด้านบนประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ